สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไขปมผ่านเลนส์ เรื่องเล่าที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินในห้องเรียน แต่ฟังแล้วจะไม่มีวันลืมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านครับย้อนกลับไปสู่ยุคที่เสียงธรรมะสามารถปลุกให้คนลุกขึ้นจับอาวุธ ยันผ้ายันเพียงแค่ผืนเดียว สามารถสั่งกองทัพให้เดินทัพได้ และคำว่าบุญนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของบุญกุศล แต่มันกลายเป็นอำนาจ และมันคืออำนาจที่มีการท้าทายอำนาจของรัฐด้วย เรื่องนี้คือกบฏผู้มีบุญหรือผีบุญนะครับ หรือที่ใครหลายคนเรียกกันว่ากบฏผีบุญ กบฏที่ไม่ใช่แค่คน แต่คือคำทำนายจากสวรรค์ ย้อนกลับไปในภาคอีสานครับ ราวๆประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน ผู้คนกำลังเผชิญกับความทุกข์ยาก ภาษีที่ต้องจ่าย หนี้สินที่กองพะเนิน การถูกเกณฑ์แรงงาน หรือแม้แต่การขูดรีดจากเจ้าหน้าที่ คนในหมู่บ้านเริ่มหมดหวังจนกระทั่งมีชายแก่คนหนึ่งครับ คล้ายพระแต่ไม่ใช่พระนะครับ คล้ายฤาษีแต่พูดคล้ายกับเทพ เขาประกาศต่อหน้าชาวบ้านว่า ถึงเวลาแล้วที่พระศรีอริจะเสด็จลงมา โลกเก่าจะสิ้น โลกใหม่จะมา พวกเจ้าจงอย่าเกรงกลัวอำนาจของพวกกรุง กรุงในที่นี้ก็คือหมายถึงเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองครับ ฟ้าจะผ่าคนชั่ว เสื้อผ้าธรรมดาของข้าจะเป็นเกราะเหล็ก และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของกบฏผู้มีบุญหรือผีบุญนั่นเองครับ บางคนก็อ้างตนว่าเป็นพระโพธิสัตว์ บางคนบอกว่าฟังเสียงจากองค์ฟ้า บางคนถึงขั้นบอกว่าตนเองเนี่ยเคยตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพกลับมาได้ เพื่อปลดปล่อยชาวบ้านจากความทุกข์ ไม่ต้องจ่ายภาษี ไม่ต้องเป็นทาส ไม่ต้องกราบไหว้พวกกรุงอีกต่อไป และนี่แหละครับคือแรงดึงดูดมหาศาล เพราะว่าในดินแดนที่ทุกคนลำบากนะครับ แต่ศรัทธาคือสิ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ หนึ่งในกบฏที่ดังที่สุดก็คือกบฏผู้มีบุญบ้านคูเมืองที่บุรีรัมย์ ชายที่ชื่อว่าหลวงปู่ขาว และเขาไม่ใช่แค่พระธรรมดานะครับ แต่เขาคือพระศรีอริที่กลับชาติมาเกิด ชาวบ้านจำนวนมากได้มีการศรัทธา รวมไปถึงการเข้าร่วมขบวนกับ หลวงปู่ขาวเป็นร้อยเป็นพันคน พวกเขาได้มีการท่องคาถา สวมเสื้อยัน และเชื่อว่ากระสุนจะยิงไม่เข้า ดาบจะฟันไม่ถูก คนมีบุญจะรอด คนไม่มีบุญจะตาย รัฐบาลกรุงสมัยนั้นครับตกใจมากครับ พวกเขาไม่ได้กลัวแค่การก่อกบฏ แต่กลัวที่ว่าทำไมคนจำนวนมากถึงศรัทธาคนเหล่านี้มากกว่าศรัทธารัฐบาล พอปราบกบฏที่หนึ่งนะครับ ก็ดันกลายเป็นว่ามีกบฏเกิดขึ้นอีกที่อื่น หรือว่าอีกที่หนึ่งเหมือนกัน กบฏในอำนาจของคำว่าบุญมันระบาดราวกับไฟลามทุ่ง คือกลายเป็นความเชื่อเหมือนโรคระบาดชนิดหนึ่งเลยทีเดียว และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือครับ ไม่ใช่แค่การจับอาวุธ แต่คือคำทำนายความฝันและอภินิหารที่ถูกเชื่อว่ามันมีจริงๆ บางหมู่บ้านมีการบอกต่อกันว่า พระอินทร์จะเสด็จลงมาเอง ผีฟ้าจะลงมาช่วยเรารบ กลางเดือนหน้าจะเกิดฝนโลหิตตกจากฟ้า ชาวบ้านหลายคนเริ่มเอาจริงครับ พวกเขาฝึกฝนตนเอง สวดมนต์เข้าทรงทำพิธีกรรมประหลาดในยามค่ำคืน มีแม้กระทั่งข่าวลือว่าบางกลุ่มนั้นพยายามสร้างเครื่องร่อนเพื่อบินขึ้นไปหาเทวดา นักประวัติศาสตร์ยุคหลังมองว่ากบฏผู้มีบุญหรือว่าผีบุญคือรูปแบบของการต่อต้านรัฐของคนเล็กๆ ในยุคที่ไม่มีเสียงไม่มีสิทธิ์ และไม่มีอะไรจะเสีย ศรัทธาก็เลยกลายเป็นอาวุธ และคำว่าบุญก็เลยกลายเป็นพลังของการปฏิวัตินะครับ สุดท้ายแล้วแม้ว่ากบฏเหล่านี้จะถูกปราบ แต่คำว่าผู้มีบุญก็ไม่เคยจางหายไปจากสังคมไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับ และเราก็ยังคงเห็นการตั้งตนเป็นร่างทรง ยังเห็นคำทำนายวันโลกแตก เรายังเห็นผู้คนที่พร้อมจะเชื่อว่าใครบางคนมีบุญญาธิการเหนือมนุษย์ คำถามแรกเลยก็คือ ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ ความจน และไร้ซึ่งความหวัง บางคนอดมื้อกินมื้อ ทำงานมาเพื่อที่จะต่อสู้กับชีวิต และถ้าวันใดวันหนึ่ง มีใครคนหนึ่งลุกขึ้นมาประกาศว่า ข้าคือผู้มีบุญที่จะพาท่านไปสู่ยุคใหม่ เป็นคุณคุณจะเชื่อไหมครับ